ขอบคุณเหยื่อแปดเซียนครับ ตัวนี้น่าจะเท่าไหร่ครับนี่
20 บวก
20 บวกนะครับ ตัดชั่วโมงกว่า
สองผลัด
สองผลัด
กับอีกหนึ่งตัก
สองผลัดสามครั้ง
กับอีกหนึ่งตัก
นี่ครับ ตัวนี้เองครับ มันกินเหยื่อปลาสุดปลานิลนี้ครับแต่ปลาหนังก็กินนะครับ ยอดฝากไว้ด้วยครับ
เอาดูนะครับ โดนอะไรก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมนะดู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 นะฮะ
มันไม่ยอมจริง
สไดเวีย
อันนี้ไปไตรท่อมนี่ขยมบานไตรท่อมแต่ไปยัวล่องบ้านไหมจ๊ะ
นะครับดู
ทำไมผมจับแล้วมันแรงจัง
อย่าโหนครับอย่าโหนอย่าโหนอย่าโหนถ้าหลุดก็เสียดายนะครับเสียดาย ยอมยังยอมยังยอมยัง
ไปเลยยิ่งโหดใส่มันมันยิ่ง
เอายังรักษาภาพพบตูดอีก
โชว์นี่ไหมยุดขยมบานมันห้องมันอะไรแต่อ่อนติ๊กเบียปลุ๊บจอตัวเลยแมวอู้เผ็ดเผ็ดเอาเลยเอาลูกเอา
เออไหน
ไม่อยากได้รถไฟ
ถอยมาเลย
ยกไม่ขึ้นนะครับพอใกล้ฝั่งเขากดหัวลงเลยอะ ไม่ยอมจันเอก ตำๆเลยตำๆเลย นั่นแหละตำๆนี่ตำๆตำกว่านั้นอีกเยี่ยมไม่โดน เนี่ยถ้ามาตักตรงนี้นี่ยอมแล้วทีนี้นี่ มันมาไม่ได้ เรียบร้อย อย่าเพิ่งย้อนด้วยเหรอ เอาละ
เจ้าของบ่อลงไปจับหาง
<laughs> วิ่งไม่พอครับล้วงเหงือกออกมั้ง จานเอกลากขึ้น เอาละครับแปดเซียนทำได้ครับวันนี้ โอ้เจ้าของบ่อไม่ได้โกหกนะครับมีแบบนี้อีกอยู่18ตัวนะครับ โอ้โห โชว์น้ำหน้าคนเอาขึ้นมา
เนี่ยมันติดนิดเดียวเนี่ย
เหยื่อแปดเซียนครับ ตัวนี้น่าจะเท่าไหร่ครับ
20 บวก
บวกนะครับ ผัดชั่วโมงกว่า
สองผลัด
สองผลัด
กับอีกหนึ่งตัก
สองผลัดสามครั้ง
กับอีกหนึ่งตัก
นี่ครับ ตัวนี้เองครับ มันกินเหยื่อปลา ส่วนปลานิลนี้ครับ แต่ปลาหนังก็กินนะครับ ยอด ฝากไว้ด้วยครับ